สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแดกตายและล็อตนะคะ ก็กลับมาพบกับเศร้าหนุ่ยเหมือนเดิมนะคะ อ่ะวันนี้นะคะเศร้าหนุ่ยก็พกทุนมาที่700บาทนะคะ ก็จะมาเล่นเกมอะไรก็ไปติดตามกันได้นะอ่ะก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามช่องของเศร้าหนุ่ยเป็นกำลังใจให้เศร้าหนุ่ยด้วยนะคะ ไปดูกันค่ะอ่ะ วันนี้นะคะจะมาเล่นเกมนี้เลย Ice and Fire นะคะหรือว่าเกมน้ำกับไฟคู่แฝดสุดโหดของเรานะอ่ะเริ่มกัน วันนี้นะคะทุน700ก็มากันที่ bet 7 บาทนะเริ่มที่ bet 7 บาท ติดเทอร์โบแล้วก็ใส่ auto 30 ครั้งกันไปเลยค่ะเริ่มมาแบบ auto ก่อนเลยนะคะ
Okay.
เกมนี้นะคะเศร้าหนุ่ยเนี่ยเล่นไปตอนไลฟ์นะก็มีผีเขาบอกว่ามันแตกดีมากเศร้าหนุ่ยก็เลยจะกลับมาลองเล่นอีกรอบนะคะว่ามันจะมาไหมนะเอ้ยก็มาอยู่ ติดวายโอ้โหคูณ2นะคะ84 บาท โอ้โห สวยมาก มาอีกค่ะรัวๆนะ ยังไงโอ้โห วายโอ้ทุกคนคะ76คูณ2นะ152ไปแล้วนะโอ้โห ก็คือขึ้นมาเป็น800นะคะอ่ะ โอ้โหไม่ทันได้ทำอะไรเลยนะคะเขามารัวๆจริงๆเกมนี้นั่น ติดวายอีกโอ้โหคูณ2เข้าไปอีกนะคะทุกคน
Wow.
เฮ้ยเอา โอ้โห105 บาทคูณ2ค่ะโอ้โหคูณรัวๆมาก200ขึ้นมาเป็นเท่าไรแล้วนี่พันว่าหรือเปล่า เฮ้ย1,100แล้วนะ เฮ้ย อ่ะกดเองโตแล้วข้าวฟรีนะคะ งงมากเฮ้ย ยังไงเนี่ยเล่นยังไม่ถึงแบบ5 นาทีเลยอะ เฮ้ยเราก่อนนี่นะคะพิเศษมากเลยเกมนี้ก็คือถ้าเราแบบ มันจะแบ่งเป็นซ่องฟังใช่ไหมบนกับล่างถ้าเราติดทางซ่องฟังเนี่ยมันจะคูณ10กับคูณ5ให้เรานะคะตอนนี้ก็คือแบบ ซ่องหมายก็คือมาน่ะติดอีกนะคะ เราก็สูตรของเศร้าหน่อยในวันนี้นะคะทุกคนนะเห็นไหมคูณ5กับคูณ10สูตรของเรานะคะก็คือเราจะสลับกดเองมั่ง auto มั่งหุยมาอีกโอ้โหคูณ10ทั้งหมดโอ้โห big win คือมารัวรัวจริงโอ้โหเกมนี้คือแตก แตกจริงแตกนักนะคะแบบสุดๆนะมาเลยโอ้โหฟรีครั้งนี้คือแบบปัง ปังมากนะเกมนี้ขึ้นมา1,400แล้ววะ นั่น ติดวายนะคะ ติดไว้ ติดไว้อีกมาอีก200โอ้โห ยังไงยังไงยังไงโอ้โห คือหมุนฟรีแบบมาเรื่อยมาเรื่อยๆเลยนะคะ นั้นยังมาอีกติดไว้นะคะเฮ้ยแต่เขาคูณ2นะไม่ได้คูณ10ก็ไม่ผือนะ ทุกคนคะมันจะปังไม่ไหวแล้วโอ้โห ติดทางบนทางล่างคือมาทุกดอกโอ้โหเศร้าหน่อยแบบ ปังจริงนะคะ Ice and Fire น้ำกับไฟห้องเรานะ อ่ะ โอเค เอ้ยได้ฟรีมาอีกนึงนะคะได้มุ่นต่อเพิ่มอีกอันนึงนะ มายังไงยังไง อ่ะโอเคค่ะอ่ะกลับมาที่สูตรนะคะ สูตรของสาวหน่วยเนี่ยก็คือสาวหน่วยจะสลับ auto มั่งกดเองมั่งนะคะเราก็มีแบบ ลาย bet ไปนะคะถ้าแบบ เนี่ยลองกด bet แจ็ตเองดูก่อนถ้ามันไม่มาสาวหน่วยก็อาจจะข้อปรับ bet ขึ้นดู ถ้าปรับเนี่ยมันจะมาไหมหรือว่ากดเองมันมาไหมนะคะอ่ะไป bet 10กันนะคะทุกคนแล้วก็นะคะสาวหน่วยก็มีกิจกรรมมาด้วยนะ ก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ ใครอยากได้รางวัลจากสาวหน่วยก็รอติดตามคำถามนะคะถามตอบง่ายๆเลย อ่ะกดเอง bet 10ไม่มาเลยนะขนาดเรากลับไป bet แจ็ตเหมือนเดิมนะคะ เพื่อว่าบางทีเนี่ยมันอยู่ที่ bet แจ็ตนี่แหละอ่ะ auto 30ครั้งนะคะเหมือนเดิมเลยมาไหม มาไหม ยังไงนั่น5 บาทเฮ้ยโหโอ้โหถ้าวายติดเมื่อกี้คือสวย โอ้โหทุกคนคะ นั่น โอ้โหคูณ2 63โอ้โหถูกต้องโอ้ยข้าวฟรีมาอีกเอาโอ้โห ข้าวฟรี2รอบแล้วนะเฮ้ย มันปังไหมมันปังไหมอ่ะดูเอาตา จริง โหข้าวฟรีพันนี้เราต้องบอกกิจกรรมแล้วปะ ใช่ไหม ใช่ไหมโอ้ยทุกคนเราโอ้โหคูณ2มา364โอ้โหกิจกรรมต้องมาแล้วอ่ะสาวหน่วยก็จะให้ทายนะคะว่า สาวหน่วยเนี่ยใส่ชุดนอนสีอะไรนะ อ่ะ เดี๋ยวก็มีคำบายให้นะคะแล้วก็รอติดตามคำบายกันได้นะคะคูณ10ใช่ไหมนั่น คูณ10เขาโอ้โหลอยโอ้โหลอยว่าบาท ขึ้นมาเป็น2,000ว่าแล้วนะอ่ะได้ฟรีมาเพิ่มอีกอันหนึ่งด้วย หุยน้ำกับไฟคือโหดมาคือปังมาคือแบบ รั่วจริงๆนะคะสาวหน่วยอย่างแบบไม่ได้ทันทำไม่ได้โอ้ไม่ได้ทันทำอะไรไม่ทันได้ทำอะไรนะคะนะว่ายก็มาอีก เฮ้ย มันคือปังหมากอะ อ่ะ ครั้งสุดท้ายก็มาอีกโอ้โห รุดอะไรล่ะติดนะคะ โอ้โหได้ไปเท่าไหร่เนี่ย500นะคะทุกคน นั่น เอาตะ2,000แล้วเนี่ยจาก700นะ เฮ้ยแตกรวมมาโอ้โหติดวายอีกนะคะคูณไปได้ลอยอีกอะเฮ้ยโคตรได้โคตรมาก อ่ะเดี๋ยวมอดออโต้นี้เราก็จะลองกดเองดูนะคะว่ามันจะมาไหมนะ ถ้าไม่มาก็ ลองดูก่อนนะคะถ้าไม่มาก็อาจจะแบบสลับไปออโต้นะคะ อ่ะครอบ แบบว่าเพิ่มแบตแบบลายแบตนะเป็นแบต8แล้วกดเองต่อนะคะ เอ้ยนั่นก็มาอยู่เฮ้ย ลายแบตก็มานะคะเนี่ย2,000เท่าไหร่2,300นะคะโอ้โหสวยมาก โหแตกพันนี้นะคะคำบายเรามาไหมมาเลยปะ อ่ะ ในๆก็ได้2,300นะคะ แตกนักด้วยเมื่อกี้คำบายของเราก็คือไส้ซี่หมื่นๆนะคะ อ่ะปรับแบต9นะคะดูว่ามาไหมลายแบตเนี่ย เฮ้ยคำบายก็บอกไปแล้วนะเฮ้ยก็มาอีกนะคะ11 บาทนะ โอเคค่ะทุกคน สาวหนุ่ยก็จะพอที่2,300นะคะ อ่ะวันนี้นะคะสาวหนุ่ยก็ขอลาไปก่อนนะที่2,300นะคะจากทุน700นะ อ่ะใครอยากได้รางวัลจากสาวหนุ่ยก็ลองมาเล่นกิจกรรมกันนะคะแล้วก็วันนี้สาวหนุ่ยก็ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ